อ่ะก็ต้องขอกราบนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Berserker Game และคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ กึ่งมีสาระครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กึ่งไร้สาระอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็
เคยมีเหรอสาระเนี่ย
ที่มีที่มีสาระเนี่ยคือที่กองตรงนี้ครับ ที่ไร้สาระนี่คือไอ้ที่แม่งไต่โล่อยู่เนี่ยคือไร้สาระ ก็ไม่เข้าใจมันนะ นะครับคุณผู้ชม
ไอ้ที่กองตรงนี้ใช่ไหม
วันนี้นะครับเราจะมา test นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าทดสอบ damage นะครับว่า sniper ที่เรียงรายกันอยู่หน้าเราเนี่ย น่าจะเป็นทุกยี่ห้อนะครับ แต่ sniper ที่มี skin เนี่ยที่มีลายเนี่ย ผมไม่ได้เอามาจนครบนะครับเพราะว่าบางอันไม่ได้บวก damage เพิ่มนะครับผมจะเอามาเฉพาะที่บวก damage เพิ่มเท่านั้นนะครับ ก็นะฮะตามนี้นะครับทั้งหมดที่มี เราจะมายิงกันให้ดูครับว่ากระบอกไหนแรงที่สุดนะครับกระบอกไหน damage เท่าไหร่ ยิงใส่ตัวใส่เกราะแล้วจะเป็นยังไงจะตายไหมนะครับโอเคเราไปรับชมกันเลยครับ อ่ะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก sniper กลุ่มแรกกันก่อนนะครับ ประเภทใส่อย่าเพิ่ง
อ้าวโทษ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 
<laughs> ประเภทใส่ลูกกระสุนจุดสามศูนย์แปดนะครับ ก็จะเป็นพวก ดี ที เอ เอส วี เก้าแปด นะครับ เอส อาร์ จี อาร์ เก้าสาม ทั่วไปนะครับ เอส พี หก อะไรพวกนี้ ส่วนชุดเกราะที่เราจะใส่ในการรีวิวเนี่ย จะเป็นชุดเกราะ Custom Gorilla นะครับ แล้วก็ตัวละครที่ใช้รีวิวเนี่ยเป็นตัวละครตัวผมเองนะครับ ตัวธรรมดาตัวทั่วไปไม่ใช่มาวินไม่ได้รับ damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นตัวละครที่มีเลือด หนึ่งร้อย พอดีนะครับ แล้วก็ใส่ชุด Custom Gorilla ทั่วไป อ่ะ เราลองมาดูกันครับว่า ดี ที เอ เอส เอส นะครับ จะยิงเข้าไปเลือดจะเหลือประมาณเท่าไหร่ อ่ะคุณตี้ ดี ที เอ มาก่อนเลย ระยะตรงนี้นี่คือไกลมากนะครับ สามเมตร เฮ้ย ยิง ไหนคุณตี้ลองใหม่ดิ ดี ที เอ อ่ายิงตัวนะครับ ไม่ยิงหัว ยิงหัวสไนชนิดไหนก็ตายทั้งนั้นนะครับ มาคุณตี้ยิงตัวมานัดหนึ่ง
แต่อยู่แหมก็ไกลเลย
นี่ครับคุณผู้ชม ประมาณหัวเข่านะครับ ดี ที เอ เอส เอ ส อ่ะ ต่อไป เอส พี หก เป็น sniper ยอดฮิตนะครับ อ่ะ ยิงมา จุดเดิม
ในสามัญประจำบ้าน
สไนสามัญประจำบ้าน โจ๊ะอ่า นี่ดีครับ ประมาณหัวเข็มขัดครับผม อ่า โอเค ฮิว ต่อไปครับ เอส อาร์ จี Desert
อ่า เอซีดีเ
เอส อาร์ จี Desert อ่ะ โอเค ยิงมา แรงกว่า เอส พี หก นิดเดียวนะครับ นิดเดียว น่าจะแรงกว่าประมาณ ห้า damage โดยประมาณ ต่อไป อาร์ เก้าสาม นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮิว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 ใจเย็น
อ๋อ
อ่ะ <laughs> ยิง ยิง
อุ้ยเชี่ยกดผิด
อันนี้นี่ยิงประมาณท้องนะครับคุณผู้ชมท้องหน้าอกอะไรประมาณนี้นี่ฮะไอ้หน้าไม้นั้นไม่เอา
มาของกระบอกนี้เลย
อันนี้เหลือประมาณหัวเข่านี่ครับ
อะไรเรา
อาร์ เก้าสิบสาม เหลือประมาณหัวเข่า
นี่จะในคู่ใจผมนะเนี่ย
โอเค ต่อไป เอส วี เก้าแปด นะครับ sniper ยอดฮิตครับผม อันนี้นี่คือ
ด้วยเหรอกระบอก
ราคาแพงมากเลยครับในตลาดเพราะว่ามันยิงรัวมากแล้วก็ยิงแรงมากๆด้วยเนี่ยอ่ะลองดู หูยเค หูยแรงจริง
จะเท่าไหร่
เหลือประมาณตาตุ่มอะ ตาตุ่มเลยอะโอ้โหก็แรงแล้วยิงเร็วมากด้วยอะ
มันยิงได้เร็วขนาดไหนอ่ะ ขอลองหน่อยสิ
โอ้ เอส วี เก้าแปด นี่คือ แล้วดูฟังเสียงดิเนี่ยมันรัวมากเลยครับ
ทำไม เสียงมันงุ้งงิ้งยังไงพี่
เสียงมันแบบ จะดังก็ไม่ดังจะเบาก็ไม่เบานะโอเคต่อไปเป็น sniper นี่ครับขนาดเล็กนะฮะมาเริ่มจาก เอส วี ดี ก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหอันนี้ก่อนก็ได้อะ คูเกอร์คูเกอร์ วี เอส เอส ขาวในตำนาน นะครับยิงมาหนึ่งนัด
กี่นัดเดย์
หนึ่งนัด กูให้ <laughs> หนึ่งนัดหนึ่งนัด
มันลั่น
กูให้ที่หัวเลย หัวเลยมอส
ได้ ได้
หัว
ได้
ไร้สาระใช่ไหมเอา เอส วี ดี เอส วี ดี มา ไอ เอส วี ดี ครับคุณผู้ชมอ่ะ อ่านี่ครับคุณผู้ชม damage เอส วี ดี ประมาณข้อศอกนะฮะ ต่อไปเป็น เอส วี ดี ที่มี skin นะครับอันนี้เห็นเขาบอกว่าเพิ่ม damage ขึ้นมามา พร้อมโอ้โห อันนี้แรงจริงครับ อือหือถือว่าแรงมากด้วยนะฮะ โอเค เมื่อเมื่อสักครู่นี้ถึงประมาณเอ่อ เลยหัวเข็มขัดมาหน่อยครับอ่ะมอสต่อไปเป็น วี เอส นะครับอันนี้ sniper ยอดฮิตอีกกระบอกหนึ่งเช่นกันมึงอย่าพึ่งโจกันมานี่ก่อนยิง อ่านี่ครับแรงกว่า เอส วี ดี เมื่อสักครู่นี้แต่ว่า เอส วี เอ่อ วี เอส เนี่ยเป็นปืนที่ยิงค่อนข้างรัวมากเลยครับ มันเลยได้รับความนิยมนะฮะสองนัดก็ตายแล้วนะครับโอเคครับคุณผู้ชมต่อไปนะครับเป็น
มากครับ
sniper ขนาดใหญ่นะครับขนาดแรงที่สุดใหญ่ที่สุดนะฮะของอ่าเซิร์ฟเวอร์เกม Infestation Thailand นะครับ
เฮ้ยชักชอบ
จะรับจะรับการสั่ง
ไม่ใหญ่นะถามผมใหญ่กว่า
ดูดูมันรูดดูมันรูด อันนี้คือ sniper ขนาดใหญ่ที่สุดแรงที่สุดนี่ครับสังหารโดยนี่ครับคุณสมพรครับสาวแซมมี่ and จิมมี่นี่ครับโอเค
สวัสดีครับ
เอามาเริ่มจาก เอ็ม สองร้อย ก่อนเลย เอ็ม สองร้อย ธรรมดา
ธรรมดานะ
อ่า เอ็ม สองร้อย ธรรมดา กูว่ากูตายแน่เลยว่ะยิงตัวนะระยะนี้ระยะเท่าเดิมนะครับอ่าสามเมตรนะครับคุณผู้ชมสามเมตร อ่ะ
ไกลใช่ไหม
ยิงมา โอ้ โอ้ โอ้
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
ไอสัตว์ไปเลยเหี้ยไม่ต้องพูดเยอะ ดอกเดียวเคี้ยวโปเต้แม่งมีการลูดโชว์ด้วยเป็นไงนะมึง ขับรถมารับกูเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเสร็จแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมึงทำอะไรกัน มึงทำอะไรกัน แม่งชักเหมือนเลยเนี่ยเหมือนปืนฉีดน้ำเหมือนชักปืนฉีดน้ำอ่ะ อ่ะคุณผู้ชมผมว่าเกาะ custom นี่คือไม่น่าจะเอาอยู่แล้วคุณผู้ชมครับยังไง sniper ใหญ่ๆพวกเนี้ยที่แซมเขาถือเนี่ยครับ custom นี่นัดเดียวจอดแน่นอนครับยังไงก็ตายเพราะฉะนั้น เราลองเปลี่ยน ขึ้นมาเป็น sniper ไอ้ sni ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนสาระก่อน มาเป็นชุดเกาะสวัสดกันดูนะครับอ่ะ สวัสด เอ็ม สองร้อย เอ็ม สองร้อย ธรรมดา
เอวิวใช่ไหม
มา
โอเคฮะ เอ็ม สองร้อย จัดมา
เอ ดับเบิลยู ก็ชัก
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมตาตุ่มฮะเกาะสวัสด โอเคต่อไปเป็น เอ็ม สองร้อย ที ที eSport นี่ครับ อันนี้เห็นเขาบอกว่าเพิ่ม damage ขึ้นมาเช่นกันนะฮะ กูว่ากูไม่น่ารอดแน่เลยว่ะกระบอกนี้แม่งมอด ขับรถไปรอคุณจุดเกิด
กีตะตุ่ม
<laughs> มอดมึงขับรถไปรอคุณจุดเกิดดิ อ่ะมาพร้อมแล้ว ฮึบ ยิงเลย
ฮึบ
ฮึบ โอ้โห ไม่ตาย แรงกว่า เอ็ม สองร้อย ธรรมดาประมาณเอ่อน่าจะห้า damage นะครับนิดหน่อยนิดหน่อย โอเคต่อไปเป็น เอ ดับเบิลยู Magnum นะครับเคยขึ้นชื่อได้ว่านะครับเป็น sniper ที่แรงสุดนะครับในเกม แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าแรงที่สุดคืออะไรเดี๋ยวเราลองมาโดน เอ ดับเบิลยู กันก่อน มาจัดมา เอ ดับเบิลยู Magnum โอ้โหนี่นะฮะยังสู้ เอ็ม สองร้อย ไม่ได้นะครับอันนี้ประมาณหน้าแข้ง โอเคต่อไปนี่ครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับผมสองร้อยยี่สิบห้า damage ครับแรงที่สุดในเกม เชี่ยเอ้ยกูว่านะ มอส
ไปรอเลยฮะขับรถไปรอ
สตาร์ทรถเลย
ไปรอ
เลย
มอส
สิมึงอยู่ทำไมล่ะมดมึงแทนที่ไปรอตั้งนาน
สตาร์ทรถเลย สตาร์ทรถเลยมอส
มึงไปรอนะ
เขาออกตัวเลยมอสแว้นไปเลยมอสมาแซมอันนี้เต็มแล้วคุณผู้ชม ยิงตัวนะนี่ฮะเขาเล็งต่ำนะครับพร้อมหนึ่งสอง
พร้อม สอง
เฮ้ย แค่ ไม่ตาย ไม่ตายเหลือประมาณน่าจะเหลือประมาณหนึ่ง
เอายังชักอยู่ยังชักอยู่
น่าจะเหลือประมาณหนึ่ง โอเคไหนขออีกอีกอีกชักเทื่ออีกชักเทื่อ อ่ะ
แป๊บ
เอาใหม่ แม่งมีใส่ลูกด้วยมายิงมา โอ้ไม่ตายครับคุณผู้ชม เลือดน่าจะเหลือประมาณหนึ่ง
อย่าเล็งมาทางกูสิกูไม่มีอะไร
นะครับ เหลือประมาณหนึ่งติดสถานะ bleeding นะครับ เลือดไหล โอเค อันนี้เกาะสวัสดเป็นเกาะที่ Protect Level สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเอาเกาะที่ Protect Level ห้า นะครับ เกาะนี้แข็งที่สุดนะครับในเกม โอเค มา ลองมาดูกับปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับผม ยิงมาเลย เฮ้ย โอ้โห เจ็บเหมือนกันนะคุณผู้ชม อันนี้เหลือประมาณหน้าแข้งเหมือนกัน โอ้โห เจ็บ เจ็บใช้ได้ครับ อันนี้คือเกาะ Protect Level ห้า นะ
เจ็บนะเนี่ย
คือ
ไอรอนแมน
นะแข้ง
คือถ้าโดน โดน เอ็ม หนึ่ง ยิงไปดอกหนึ่ง แล้วก็ วี เอส เอส ขาว ไอ้มอส ซ้ำไปอีกสักสองนัดนี้น่าจะตายครับ <laughs> น่าจะแห้ง
มอสมึงอย่าซ้ำนะ
ต่อไปเป็นเกาะพาลาดินนะครับ ลองมาใช้เกาะพาลาดินดูบ้าง อ่ะ โอเค จัดเกาะพาลาดินมา เดี๋ยวแม่มึงดูกูดูแต่งตัวดิไอ้เชี่ยแม่ง
โคตรเกลียดชุดแม่งมากเลยว่ะ
ถ้ากูเดินใส่ชุดนี้ไปเดินเซิร์ฟธรรมดานี่กูน่าจะไม่รอดนะ น่าจะไปก่อนเลย มา
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมห้าสี่สาม
โอ้โห พาลาดินนะฮะ คุณผู้ชม พาลาดินน่าจะ protect เท่าๆกับ อ่า เกาะเลเวลห้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะว่าเลือดนี้น่าจะเท่ากัน ต่อไปเป็นสกูบ้านะครับ สกูบ้า โอเค สกูบ้านี่น่าจะเลเวลสี่ อ่ะ ยิงมา โอ้โห คุณผู้ชมดูดิ สกูบ้าเวลสี่ฮะ แม่ง โลกแม่งเปลี่ยนสีเลย <laughs> คือแบบเหมือนเหมือนใส่ฟิลเตอร์เหมือนภาพแบบภาพถ่ายเก่าๆแบบรูปครอบครัวสมัยปู่ย่าตายายอะอะไรนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ
ยัง
คุณผู้ชมครับ ยังเหลืออีกหนึ่งโมเดลนะครับ ก็คือ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ skin ปืนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น skin อ่า NVIDIA นะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด Dell เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด กระทิงแดง อะไรพวกนี้นะครับ เห็นเขาบอกว่าเพิ่ม damage มาห้าด้วยเนี่ยครับ เพิ่มมาห้า damage ไอ้เหี้ยเอ้ย กูต้องซื้อเกิดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันคือมันคือชะตากรรมของคน
มอส สตาร์ทรถ อ่ะ อันนี้นะครับ ผมว่าดอกเดียวนี่น่าจะเคี้ยวโปเต้แน่นอนนะครับ
<laughs>
มา จัดมา เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด Dell ครับ เอ้ย เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด Nvidia อ่า
เอเมเดีย
แต่ว่าทุกอันเนี่ย damage เท่ากันหมดนะครับ บวกห้า ก็คือเป็น สองร้อยสามสิบ เนี่ย จาก สองร้อยยี่สิบห้า ยิง นั่นไง ไอสัตว์กูกะแล้ว เห็นไหม
เคี้ยวโปเต้เลยฮะ
มอส สตาร์ทรถ อ่ะ คุณผู้ชมครับ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าเกาะคอตตอมกอริลลานะครับ เกาะสวาดนะครับ สคูบ้าเนี่ย คือเอาไม่อยู่นะครับ ดอกเดียวเคี้ยวโปเต้ครับ ผมตายฮะ เราลองมากับชุดเกราะเลเวลห้านะครับ ต่างๆดู เดี๋ยวผมจะลองซ่อมนะครับ ผมต้องซ่อมก่อน ซ่อมเกราะให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค มาแซม อันนี้ชุดเกราะเลเวลห้านะครับ คือถ้าชุดเกราะเลเวลห้าเอาไม่อยู่นี่ก็คือไม่น่าจะมีเกราะไหนเอาอยู่แล้วอะ โอเค มาแซม จัดมา
พร้อม
พร้อม ดูสิ ดอกเดียวเคี้ยวโปเต้ไหม อุ้ย ไม่เคี้ยวอ่ะ ไม่ตาย ถึงตาตุ่ม damage เพิ่มมาห้าจริงๆด้วยครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองลองกับชุดเกราะพาลาดินดู มา
มันหมดความน่ารักจริงๆนะพี่
เออ เห็นแล้วก็
อ่ะ
นะ
ยิงมา แซม ไม่ต้องสนใจความน่ารักหรือไม่น่ารัก
หน้าอกคุณอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเห็นได้เห็นแล้ว
โอ้เนี่ยคุณผู้ชม
เอาเรื่อง
ชุดเกราะเลเวลห้าครับผม เอาอยู่ฮะ ยืนหยัดหยัดยิ่งครับ กูอยากรู้จริงๆว่ะ เด็กแล้วมึงลองใส่ชุดนี้ให้ดูหน่อยดิ <laughs> มันน่าเกลียดปานนั้นใช่เหรอวะ ไหน
พร้อมจะเห็นความจริงยัง
เห็นแล้ว
บอกแล้วเดี๋ยว
ไม่จี้มากเลยสุดเลย โอเคครับ คุณผู้ชมเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าตัวละครธรรมดาเนี่ยต้องใส่ชุดเกราะเลเวลห้านะครับถึงจะเอาอยู่ถึงจะไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองกับตัวละครมาวินดูนะครับที่สามารถรับ damage ได้มากกว่าตัวอื่นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราใส่ชุดเกราะเลเวลสี่ดูนะครับว่า จะเอาอยู่ไหมอ่ะเราลองกับคอตตอมกอริลล่าเลยแล้ว นะตั้งแต่อ่ะแซมเอาเอา เอ็ม หนึ่ง ธรรมดามายิง มาวินหน่อยสิ
ผมว่าเคี้ยวโปเต้แน่นอนเลยฮะนี่ไงมอสมอสสตาร์ทรถรอเลยครับ
ผมว่าพวก มอสตาร์ทรถหรอผมว่าน่าจะไม่รอดนะ ถึงจะมาวินก็เถอะอ่ะแซม
พร้อมนะ
พร้อมจัดมาเลย เย็ดแค่เคี้ยวโปเต้
ออกตัวเคี้ยวโปเต้เลยฮะ
มอสนี่ออกรถเลยสัตว์เอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมเป็นที่ทราบกันโดยทั่วกันนะครับว่ามาวินกับเกาะคอตตอมกอริลล่าก็เอาไม่อยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเรา ลองใส่ชุดเกราะเลเวลสี่ดูนะครับมา ชุดเกราะเลเวลสี่พร้อมมาจัดมา เห็นแม่ไม่ตายว่ะแซม มาวินนะคุณผู้ชมไม่ตายครับตาตุ่มฮะ
เอาอยู่
โอ้ถือว่าเยี่ยมเลย ต่อไปเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด มี skin นะครับโอเค เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด NVIDIA มา จัดมาเลย
พร้อม
พร้อมฮึบ
ป้า
โอ้โห มอสไม่ต้องสตาร์ทมอสไม่ตายว่ะ มอส เฮียไม่ตาย โอ้คุณผู้ชมครับลดลงมาจากตาตุ่มนิดเดียวฮะ
นึกว่าตาย
นะอย่างที่เขาเคลมไว้บอกว่า damage เพิ่มมาห้านะครับก็น่าจะจริงอย่างที่เขาบอกเดี๋ยวเราลองมาใส่ชุดเกราะเลเวลห้าให้ดูกันว่าเลือดจะประมาณไหน มา มาวินนี่แม่งถึกยิง นี่ครับคุณผู้ชม มาวินฮะถึกมากครับกับชุดเกราะเลเวลห้า นี่เหลือหัวเข่าเลยฮะถือว่าเหลือเยอะมากเลยครับ โอ้โหงั้นลอง เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ธรรมดาธรรมดาแบบไม่มีลาย
ดูหมวกเลย
แล้ว อ่ะเอาแบบธรรมดาไม่มีลายว่ามา
ถ้าถ้าเป็นผมผมจะพลาดยิงหัวบ้างนะ
มึงมึงว่ามา นี่ฮะคุณผู้ชมครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะฮะว่าปืน sniper แต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดนะครับ damage เป็นอย่างไรนะครับโดนไปเป็นอย่างไรนะครับชุดเกราะแต่ละชุดนะฮะ อย่างไรถึงจะเอา เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด อยู่นะครับผม โอเคผมสตีฟล็อกแปดแล้วก็ รายการ Berserker Game และทีมงานขอกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะฮะหวังว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม นะถึงถึงแม้จะน้อยแต่ก็
เพราะว่าโดยรวมก็อาจจะไม่ค่อยมี
ถึง อาจจะน้อยน้อยอาจจะไม่น้อยที่สุดก็แล้วกันเอาอย่างนั้นก็แล้วกันนะฮะโอเคผมไปก่อนแล้วครับผมอย่าลืมระวัง เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด กันด้วยนะฮะสองร้อยยี่สิบห้า damage
ดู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 ผมทำผมผมทำอะไรคุณตี้ไม่รู้
ดอกเดียวเคี้ยวโปเต้ อะไรวะ โอ้ย ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย
บ๊ายบายเฮ้ยรถไหม
โจ๊ะโจ๊ะเฮ้ยรถไหม
โอ้ยรถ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  คุณจะทำไหมคุณจะทำไหม
ไอ้ คุณว่า คุณว่ามาวินนี่รับ damage รถระเบิดได้ไหม
เออ
เฮ้ยแค่
เฮ้ยเฮ้ยเท่
รถละรถระเบิดก็ทำอะไรมาวินไม่ได้วะมาวินนี่แม่งเถื่อนจริง ตอนเด็กๆนี่แม่มันให้อะไรกินเป็นอาหารวะเฮ้ยแม่งถึกชิบหาย
ธาตุเหล็ก
ทานเหล็ก
รัดเล็ก
เออ